จะรอดู ขอโทษขอโทษ
บอลต่อแถวเลยต่อแถว
อ๋อได้ครับได้ครับ ได้ครับ
ต้องจับมือด้วยนะ
ไม่เป็นไรครับ ไปแอปดีกว่า ไปแล้วกันไปแล้ว
อุ้ยตายแล้วขอโทษไม่เป็นไร
ถูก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  อย่าล่วง กันแม่กล้องมาถ่าย
คือฟิล์ม
ใช้ฟรีเหรอใช้ฟรี
มึงแบตเลย
เบิ้งแบต
เฮ้ยไม่เป็นไรเดี๋ยวเราจะ
ขอบคุณครับ
แฟชั่นลุยสวน
โอ้กินแล้วผอมเลยปลาเนี่ย
ฝีมือไม่ดีเลยต้องซื้อกล้องใหม่ไง
ต้องได้ เฮ้ยแต่แล้วอีก
ว่าแล้วอะขายยัง
ได้ เดี๋ยวพรุ่งนี้มาสั่ง
ถ่ายรูป กล้องกล้องแบบร้อนจะถ่ายรูป
พรุ่งนี้มาถ่าย
จริงนะ เย้
ถ่ายเมื่อไหร่พรุ่งนี้
พรุ่งนี้ไม่มาพรุ่งนี้ไปวัดอ่ะ
ดีดีดี
โอ้พรุ่งนี้ไปวิปัสสนา จริงเหรอถ่ายกันถ่ายตัวเองถ่ายตัวเองอ่ะ พรุ่งนี้จะแต่งตัวสวยมาเลย บอกเลยตีกระบังเลยแหละตีกระบังมาเลยบอกเลย ผ้าไหมด้วยตีโป่งผ้าไหมอย่าลืมนะผ้าไหม
ไป
บ๊ายบาย
บ๊ายบาย
ทำไมต้องให้คนสุดท้ายเลยครับผมไม่เข้าใจ
อาจจะได้ไม่หนัก
เจอกัน